โอเคครับก็ แนะนำตัวเองนะครับผมชื่อไมค์นะครับจริงๆแล้ววันนี้ผมมีคลิปที่อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับลองฟังดูนะครับว่าทำไมวันนี้ผมอยากจะเชิญชวนและพูดในคลิปนี้มากนะครับธุรกิจ organo gold เป็นกาแฟซึ่งวันนี้เรามาจากแคนาดานะครับผมเองเป็นคนไม่ดื่มกาแฟนะแต่วันนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมมาขายกาแฟ แปลกไหมฮะไม่ดื่มกาแฟนะแต่มาขายกาแฟแต่วันนี้ดื่มกาแฟแล้วนะครับดื่ม organo gold ดื่มได้นะฮะ สิ่งที่จะบอกทุกคนครับคือเราเองลองนึกภาพดูว่าถ้าวันนี้อยากจะรวยต้องทำธุรกิจ การทำธุรกิจเนี่ยนะจะทำอะไรดีถูกไหมหาสินค้าก็ยากหาโอกาสก็ยากหาจุดขายของสินค้าเราก็ยิ่งยากกว่าถูกไหม ผมมาเจอ organo gold เนี่ยนะครับด้วยความรู้สึกว่าเขาขายแค่กาแฟนะครับผมเองไม่ get เลยเรื่องกาแฟนะแต่สิ่งที่ผม get ผมมองงี้ผมรู้สึกว่าทำไมบริษัทที่ขายกาแฟทุกบริษัทอะไม่มีใครเจ๊งเลยนะ ทุกคนขายกาแฟมีบริษัทไหนขายกาแฟแล้วเจ๊งบ้างบอกผมหน่อยสิครับ ไม่มีเลย วันนี้ organo gold เนี่ยผมอยากยกตัวอย่างเรื่องนึงทุกคนดื่มกาแฟยี่ห้อหนึ่งไหมอ่ะ Nature Gift วันนี้ Nature Gift นะ10 ปีมียอดขายปีละพันล้านนะครับ10 ปีปีละพันล้านถามว่าถ้าตัวเราอ่ะได้เป็นเอเย่นให้ Nature Gift รู้ท่านว่าเรารวยไหมรวย แต่เงินเท่าไหร่ที่จะเป็นเอเย่นให้ Nature Gift ได้วันนี้100,000พอไหมไม่มีทางพอนะครับสิ่งที่จะฝากไว้คือว่า Nature Gift 10 ปีพันล้านเป็นกาแฟลดความอ้วนถามว่าถ้าเราเองไม่ได้อยากผอมอ่ะเราจะซื้อ Nature Gift มาดื่มไหมครับก็คงไม่ได้ดื่ม ซึ่งหมายความว่าสินค้าเขาไม่ได้ขายกับคนได้ทุกคน อันที่ 3 ราคาเขานะฮะก็เกือบ20 บาทต่อซองนะครับสิ่งที่ผมอยากฝากไว้เนี่ยวันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบทางธุรกิจ organo gold เป็นกาแฟที่เปิดมาในโลกนี้ปัจจุบัน 5 ปีมียอดขายปีละหมื่นล้านนะ5 ปีหมื่นล้านแต่ยังไม่เปิดตัวในเมืองไทยนะเรื่องที่1นะยังไม่เปิดตัวในเมืองไทย5 ปีมียอดขายการันตีละหมื่นล้านเรื่องที่2 organo gold มีทั้งกาแฟมีโกโก้มีชาแล้วมีครบทุกรสชาตินะครับอันที่3 organo gold เริ่มต้นที่13 บาท วันนี้โอกาสมาถึงทุกคนที่ฟังคลิปผมนะ เราใช้เงินเริ่มต้นสูงสุดไม่เกินนะ 40,000 บาท 40,000 มีไหมถ้าไม่มีไม่เป็นไร 16,000 มีไหม 16,000 ไม่มีไม่เป็นไร 6,000 มีไหม
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับช่วงบ่ายของเราในวันนี้ด้วยครับผม
ไม่มีไม่เป็นไร 600 มีไหมและติดต่อครับติดต่อผู้ที่ชมคลิปนี้แล้วมาฟังกัน
มีแรงแค่นี้เหรอเอาดังๆดังๆครับผม
organo gold น่าทำยังไง อย่าปล่อยโอกาสนี้นะผม 2 เดือนได้ไปล้านหนึ่ง
บางคนบอกว่ากูลาอยู่ โอ้อยู่
มือไม่ว่างเพราะจับปากกาอยู่
7 เดือนผมได้ไปมากกว่า 2-3 ล้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังทำได้
อีกมือนึงเกาหัวไปด้วย นะครับ
คุณก็ทำได้
สนุกไหมครับ?